สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง annaokka นะคะ ก็สำหรับการห่างหายของเราไปนานเนี่ย วันนี้นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับคลิปที่มีคอนเทนต์ความแปลกใหม่มากๆเลยนะคะ ก็คือ 14 พฤติกรรมของนักศึกษาแพทย์ออนไลน์ค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากการเรียนออนไลน์ของเรานั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าโควิดเนี่ยกลับมาระบาดรอบ 2 อีกแล้วค่ะ ก็เลยทำให้ต้องมีการเรียนออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
จะหายไปเป็นไลซีแล้วก็มีการหุ้มไลโซโซมถูกไหม
วันนี้นะ ฉันจะตั้งใจเรียนทุกวิชาครูพูดแม้แต่คำเดียวฉันจะโฟกัสให้หมด รับรองเลยว่าต้องได้ที่หนึ่งของประเทศไทยแน่นอน
แล้วก็ กับ มันอยู่
จะไม่มีใครมา interrupt ฉันได้
ไลโซโซมเมื่อมันมี rupture ปุ๊บ
แม่ทำอาหารเสร็จแล้วนะลูก ลงไปกินข้าวแล้วลูก
วัตถุที่มี
อาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยลูก ลงไปทานข้าวกับแม่เร็วจ้ะ ไฮส์ลูกจ๋า วันนี้มีปาร์ตี้ไปทะเลนะลูก ลูกไปทะเลกับแม่เร็วจ้า
กับเม็ดเลือดแดงเนาะคือทำหน้าที่ฟิล
ลูก หมา ช็อกกี้ชูวี่ของพวกเราจากพวกเราไปแล้วลูก
ตายไปแต่ spleen ก็จะทำ
ลูกรีบไปแล้วไฟไหม้แล้วลูกไฟไหม้แล้วไฟท่วมบ้านแล้วลูกรีบไปแล้ว เริ่มจากนี่เลย
But what about Andre? Oh, well, this morning he got a call from what
ไม่เรียนละ ขี้เกียจเรียนมาก ตั้งแต่เช้าตื่นมายังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย ไม่เรียนแม่งแหละลาออกดีกว่า เรียบร้อย เฮ้ย
มีเชื้ออะไรบ้าง ดังนั้นในกลุ่มคนไข้ ได้ยังทำหน้า
มีคน reply story มาไม่เรียนเหมือนกันตั้งแต่เช้าแล้วเขาอะนอนตลอดวันเลยคาบเนี้ยเทและเทหมดเลยเดี๋ยวเตรียมดูคะแนนเรานะแย่แน่เลยแก
White blood cell ในกลุ่ม lymphocytes นะคะ ที่ในการ activate T และ B lymphocyte
วันประกาศผลสอบ
ฮัลโหลเธอเห็นประกาศผลยังอะเห็นแล้วเห็นแล้วคะแนนโคตรแย่เลยอะแย่มากเลยเว้ย มันแย่จริงๆอะเออใช่ไหมคือเขาอะได้แค่ F เองอะ แบบออกข้อสอบคณะขนาดเนี้ยเด็กที่ไหนเขาจะทำได้อะแล้วเธออะได้เท่าไหร่หรอแบบเราไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นอะก็เป็นตามนั้นแล้วก็คือแบบอ่านไม่เยอะก็คือได้น้อยมากเอ้ย มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกก็พอๆกันปะแกคือมันน้อยจริงๆเว้ย ก็อ่านเท่ากันอะเออบอกมาเหอะหน้า บอกก็ได้บอกก็ได้ เราได้ A อะฮะ ก็คือไม่รู้จริงๆเว้ยว่าได้ยังไงคือแบบเราอะอ่านน้อยมากๆนี่ก็น้อยมากๆเลยนะคงเป็นเพราะดวงช่วยแน่ๆเลยอะ โอ้ เริ่มเรียน8:30ตอนนี้9 โมงซะแล้ว ไม่เป็นไร ชิล ฮัลโหลเธอเรียนถึงเล็บไหนแล้วอะเราเรียนถึงเล็บที่536แล้วนะฮัลโหลแกยังไม่ได้เรียนเลย เหลืออีกตั้ง1 วัน ชิล นี่จะสอบแล้วนะเธออยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านไปไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน เดี๋ยวสอบปีหน้าเนาะ ก็แค่สอบปะวะชิล
เนี้ยเป็นแหล่งสำคัญที่สุดในการสร้าง
โหอะไรวะเนี่ย
ATP เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ
สอนโคตรน่าเบื่อไม่ทันใจเลย
รอ
ต้องมาแล้ว กดเลย เออ นี่ บวกบวกบวกโอ้ยชนะแล้วเว้ยชนะแล้วชนะแล้ว yes ชนะแล้วชนะแล้ว ลง IG Story หน่อยดีกว่า Monday Mood ละกัน ลงไปเลยจัดไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนอยู่นะคะ เย้เรียนค่ะโอ้กำลังตอนนี้นะคะกำลังเรียนอยู่ระบบ CNS แล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ คะแนนสอบตั้ง100คะแนนเลยเหรอไม่มีคะแนนเก็บเลยเหรอโอ้ my god เรื่องนี้ต้องถ่ายลงแล้วเพื่อให้ทุกคนเห็น และสอบ 100% บ้าไปแล้วปะ ลงโทรหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลเธอใช่ใช่เรียนอยู่ตอนนี้แหละ ใช่เรียนอยู่เลยไม่รู้เรื่องเลย
2 hours later.
ตอนนี้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย อุ๊ยเที่ยงแล้วเหรออุ้ยเลิกเรียนแล้วดิโอเคโอเคบ๊ายบายเจอกันแกเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียนกันใหม่นะ
Across the county line.
I mean, can you blame her? She knows a good thing when she sees
Right.
2 hours later.
เน็ตปิดค่ะขอร้องนะไม่เรียนแล้ว
ขานะฮะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเบนฝั่งซ้ายด้านตรงข้ามเสมอนะครับหรือ spinal cord หรือไขสันหลังส่วนบนตั้งแต่คอนะครับจนถึงขาเนี่ย
ถ้าเรียนอย่างเงี้ยเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ เอ๊
จะไปอ่อนแรงข้างเดียวกันเสมอนะครับเป็นส่วนใหญ่นะฮะมี
หรือว่านอนพักสัก 15 นาทีดี อ่าเป็นความคิดที่ดีเลย
นะครับประมาณนั้น นะแขนขาข้างหนึ่งไม่ได้นะครับนะฮะ
จัดไป นอนเลยดีกว่า
อะไรได้นะครับ หรือขาสอง นะครับ การแปลผลของการรับรู้นะฮะรสชาติในช่วงแรกนะครับและนี้ที่เหลือแล้วก็
10 years later.
เป็นการพักผ่อนที่ดีจริงๆเลย ตื่นมาหมดคาบแล้ว มีคนโทรมา ฮัลโหล โอ้ย คิดว่าจะไม่รับสายซะแล้ว ไม่คิดจะมางานรับปริญญาของเพื่อนสักหน่อยเหรอ อะไรเนี่ย เนี่ยแกรู้ไหมไอ้เพิร์ทเนี่ยมีลูกไปแล้วนะแกรู้ไหมอีทอะออกบวชไปนานแล้วนะ แกก็ยังไม่มางานบวชของอีทอีกนะ บ้าไปแล้วบ้าเหรอ หลับไป10 ปี time travel ว่ะ
ฮัลโหลนักศึกษาน่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นอาจารย์ขอเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ White matter นะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้นะครับที่เป็น แลบนะเราจะมี glial cell ที่แทรกอยู่ด้วย เจลโอ
เฮ้ยใครสั่งขี้มูกเนี่ย สงสัยลืมปิดไมค์แน่เลย สงสัย อย่าลืมปิดไมค์นะคะ ช่วยปิดไมค์ด้วยนะคะ มันรบกวนคนอื่นเขา
เป็น axon ก็มีซองอยู่ตรงกลางรอบด้วยช่องหัวขาวก็คือ ของ myelin sheath นะทีนี้อาจารย์ขยับ ใน part ที่เป็นอันนี้เดี๋ยวจะเลยบอกว่าใน part ที่เป็น
ใครวะเนี่ย ใครเนี่ย
แล้วเนี่ย anatomical
โอ้ยเรียนไม่รู้
ด้านที่เป็น posterior dorsal
โอ้ยเรียนไม่ทันแล้วต้องเอาข้าวมากินแล้วโอ้ย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วรีบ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 
เนี่ยมันก็คือนิวเคลียสของ epidermal cell มากกว่า1 epidermal cell ก็มาฟอร์มกัน
น้ำน้ำน้ำอร่อยอร่อยโอ้ยแซ่บอีหลี
ที่เรียกว่า เขาจะลาย
อาจารย์สอนนี่ตลกจังเลยวะ
มี 3ชั้นนั่นก็คือ dura mater นะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2
พอเรียนตอนบ่ายๆนี่มันก็เริ่มง่วงนะเปิดเพลงสักหน่อยไหม
part ที่ part นี้เป็น skull ใช่ไหม
อาจารย์ไม่รู้หรอกอาจารย์ไม่มีใครได้ยินนี่เลยเต่างอยแซ่บๆ เฮ้ย ไม่มาเป็นเพลงเลยว่ะ ช่วยปิดไมค์หน่อยนะคะได้ยินหรือเปล่าคะเปิดมาทั้งเช้านะคะตอนบ่าย อย่างนี้ไม่ง่วงแน่ๆ ไม่มีใครได้ยินด้วย เรียนออนไลน์นี่มันดีจริงๆ ลูกช้างเห็นแก่ลูกช้างเธอขอให้ลูกช้างสอบผ่านโดยที่ลูกช้างไม่ต้องอ่านหนังสือสักอันลูกช้างขอให้ลูกช้างสอบผ่านด้วยนะคะขอให้สอบผ่านลูกพ่อค่ะหนูจะสอบผ่านนะคะ พ่อจะช่วยหนูใช่ไหมคะ หลวงพ่อคะตอบเลยไหมคะหลวงพ่อ
นะ แล้วก็
ก็จบไปแล้วกับคลิปนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวอยากรู้กันว่าทุกคนอยู่สายไหนกันบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะคงต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านด้วยนะคะ อยู่บ้านแล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย